การกำหนดอานาปานสติจะกำหนดอย่างไรให้จิตรู้ว่ามีลมหายใจเข้าออก เช่นที่จมูกที่ท้องหรือว่าที่ลมกระทบครับ
พระเจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องท้องเรื่องจมูก ดูที่อาตมา บอกให้ฟังเมื่อกี้ พระเจ้าตรัส ลองไปดู ดูซิว่ามีคำว่าจมูกมีท้องไหม เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ดูทั้งหมดไม่มีท้องพุงสะดือหน้าอกจมูกไม่มีริมฝีปากก็ไม่มี อย่าไปเติมบทพยัญชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นี่คือความสามารถของความเป็นพระพุทธเจ้า ตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ไม่มีพลาด พระเจ้าไม่เคยพลาดเรื่องการพูด นะ อย่าไปเติม พระองค์ทำอย่างไรพูดอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้น พระองค์จึงถูกขนานนามว่าตถาคต นะ ดังนั้นไม่มีพลาดเรื่องคำพูดพระเจ้า นะ งั้นรู้แค่ลมไหลเข้าไหลออก